เดี๋ยวเราจะสอบจากเกาหลีแปลเป็นไทยก่อนเนาะสอบกับครูคนเกาหลีก่อนสิบข้อ ถ้าศัพท์ไม่รู้บอกครูได้นะ แต่ว่าศัพท์น่าจะไม่ยากเพราะครูก็มาจากในหนังสือเราอะนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะ
ครับ
ข้อที่หนึ่งนะคะ
예, 일 번. 공책이 가방에 있어요.
책이 가방에 있어요 หนังสือ 공책이 가방에 หนังสืออยู่ในกระเป๋า
ดูกันเนาะ 공책 ใช่หนังสือไหม
책, 공책,
공책แปลว่าอะไรคะ 공책 เอาเข้าหนังสือดีกว่าหนังสือภาษาเกี่ยวภาษาภาษา
ใช่ครับ
หนังสือคือ 책
책,
แต่นี่ 공책นะใช่ไหมนะคะ
공 책.
공책ได้ไหม 공책คืออะไรคะ 공책แปลว่า สมุด สมุดนะ เอาใหม่นะ ลองฟังใหม่นะ แปลใหม่นะ
ครับ
공책이 가방에 있어요.
공책이 가방에 있어요 สมุดอยู่ที่กระเป๋าครับ
ต้องเนาะตอนแรกที่เราแปลเป็นหนังสืออยู่ที่ในกระเป๋าเนี่ย ถ้าเราพูดแบบเนี่ยเอาเอาที่เราประโยคภาษาไทยเนี่ย เราต้องแปลเป็นภาษาเกาหลีว่าอะไรคะอยู่ที่ในกระเป๋า
공 책이
เออหนังสือนะเราเราเราพูดเป็นหนังสือเราแปลได้ไหมก็จะเป็นอะไรคะอ่ะ
เอ๊ะ หนังสือ 책 책이 가방 안에 있어요
เช็ค
가방 안에 있어요.
ต้อง เนาะโอเคนะมันต้องมีเพิ่มอันเข้ามาด้วย แต่นี่โจทย์เป็น공책이 가 방에 있어요สมุดอยู่ที่กระเป๋าเฉยๆเนาะนะคะ
ครับ
ต่อมาข้อที่สองนะคะ
이 번. 의사가 병원에 없어요.
의사가 หมอไม่อยู่ที่โรงบาลครับ
เก่งมากค่ะ ข้อสามนะคะ
삼 번. 시장에 포도가 있어요?
ที่ตลาดมีองุ่นไหม
เก่งมากค่ะ ข้อสี่ค่ะ
사 번. 선생님은 어디에 계세요?
คุณครูอยู่ที่ไหนครับ
เก่งมากค่ะจำได้เนาะที่เราเคยเรียนนกพิมานไปเนาะคำยกย่องที่บอกให้ระวัง 있다 จะเปลี่ยนเป็น
ครับ
계시다นะ อยู่ที่ไหน 에 있다จะเปลี่ยนเป็น 에 계시다 에ก็แปลว่าที่เหมือนเดิมนะคะ สถานที่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องยกย่องนะ ตรงนี้เราไปยกย่องตรงกริยาเนาะนะคะ
ครับ
คุณครูเป็นระดับอาวุโสเราก็จะเปลี่ยนเป็นนกพิมานความหมายเป็นอยู่เหมือนเดิมนะนะคะ ต่อมาที่ห้านะคะ
오 번. 회사에 컴퓨터가 없어요.
ที่บริษัทไม่มีคอมพิวเตอร์
เก่งมากค่ะ ข้อที่หกนะคะ
육 번. 형은 지갑이 있어요.
พี่ชายมีกระเป๋าสตางค์
เก่งมากค่ะฮยองถ้าเราเรียกพี่ชายว่าฮยองนี้แปลว่า
형,
ผู้ที่เรียกพี่ชายว่าฮยองเป็นน้องชายหรือน้องสาวคะ
น้องชายครับ
น้องชายถูกต้องเนาะอันนี้จะเป็นน้องชายเรียกพี่ชายว่าฮยองแล้วถ้าน้องสาวล่ะน้องสาวจะเรียกพี่ชายว่าอะไรคะ
โอปป้าครับ
ปาเก่งมากเนาะเขียนซ้ำสองรอบน้องสาวเนาะน้องสาวจะเรียกพี่ชายว่าโอปป้าเก่งมากนะคะต่อมาข้อที่เจ็ดเนาะ
빠. 칠 번. 아버지는 공책이 없으세요?
อาบอจี พ่อไม่มีสมุด
ก็ไม่มีสมุดถูกต้องค่ะนี่จำได้เนาะมีไม่มีอะไรสักอย่างอะทบทวนก่อนละกันเนาะนกพิมานด้วยถ้ามีอะไรสักอย่างรูปยกย่องนะคะจะเปลี่ยนเป็นอีกา
있 으시 다.
อีซึชิดาจะใช้เป็นอีซึชิดาเนาะนี่แปลว่ามีถ้าไม่มีอีกาออปตารูปยกย่องก็จะเปลี่ยนเป็นอีกาออปซึชิดา
없다. 없으 시 다.
ออปซึชิดาก็คือใส่รูปอือชิดานกพิมานเข้าไปได้เลยจำนกพิมานได้เนาะนะคะบทหน้าๆที่เราเรียนไปเนาะนะคะอ่าแล้วก็ถ้าอยู่ทบทวนให้อีกทีหนึ่งเนาะอันนี้มีไม่มีนะแล้วถ้าอยู่
ครับ
อยู่ที่ไหนก็จะเป็นคำนาม A อิตารูปยกย่องก็จะเป็น
다.
A เคชิดา
계시 다.
นะคะแต่ถ้าไม่อยู่ที่ไหนก็จะใช้เป็น A ออปตารูปธรรมดาโอเคอยู่เนาะนะคะ
없 다.
ครับ
ส่วนรูปยกย่องก็จะเป็น A
계 시 지 않 다.
เคชิจีอันทา จำจีอันทาได้เนาะที่เราเรียนรูปปฏิเสธไปแล้วเนาะนะคะหรือใช้ A อันเคชิดาก็ได้จะใช้คำว่าไม่อันไหนก็ได้นะโอเคเนาะ
안 계 시 다.
ครับ
อันนี้คือไม่นะคะนะคะ
팔 번.
ข้อที่แปดนะ
이 서점에 한국어 사전이 없어요?
อีซอจอ ที่ร้านหนังสือนี้ไม่มีพจนานุกรมเหรอครับ
ขาดไปนิดนึงพจนานุกรมอะไรส่วนขยายหาย
네, 다시. 이 서점에 한국어 사전이 없어요?
ที่ร้านหนังสือนี้ไม่มีพจนานุกรมภาษาเกาหลีเหรอ
ต้องค่ะเก่งมากฟังออกว่าเป็นคำถามเก่งมากแล้วก็นะคะเรียงทุกอย่างถูกต้องหมดเลยขาดแค่ส่วนขยายที่บอกแล้วระวังนะเวลาเราแปลต้องระวังว่าอย่าลืมภาษาเกาหลีส่วนขยายจะอยู่ข้างหน้าสิ่งที่เขาขยายเนาะนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพจนานุกรมภาษาเกาหลีก็คือฮันกูก็ซาจอน
사 전.
โอเคนะคะอ่ะต่อมาข้อเก้านะคะ
구 번. 여자친구가 저 식당에 있어요.
แฟน แฟนของฉัน ช ยอจาชินกูชอจิกตังงี ขออีกรอบครับ
네. 여자친구가 저 식당에 있어요.
แฟน อยู่ที่ร้านอาหารนู้น
เก่งมากนะคะ
ครับ
ที่แฟนของฉันเนาะถ้าแฟนของฉันอย่าลืมภาษาเกาหลีส่วนขยายต้องไปอยู่ข้างหน้าถูกไหมนะคะ
제
ครับ
เป็นแฟนของฉันก็ต้องเอาคำว่าของฉันมาขยายหน้าแฟนแล้วเป็นแฟนสาวด้วยนะเพราะว่าครูบังคับให้เป็นเยอจาชินกูเนาะถ้าเป็นของฉันเราต้องเอาคำว่าของฉันมาอยู่ข้างหน้าแฟนก็จะใช้เป็นชออึยหรืออ่านชอเอก็ได้นะหรือรูปย่อเลยเป็นเช
친구 저 의 치- 제,
เยอจาชิน
제 친구
โอเคเนาะนะคะคำว่าของฉันต้องอยู่ข้างหน้าแฟนอีกทีหนึ่งอันนี้พอโอเคนะ ส่วน
ครับ
ชอชิกตังคืออีคือชอที่เราเคยเรียนอ่ะเนาะนะคะ
땅,
นี้นั้นเนาะนะคะชอชิกตังอันนี้ไม่ใช่ฉันนะ
ครับ อื ม
예,
ร้านอาหารนะ
예, 제 식
เกือบแล้วนะคะนะเกือบผิดแต่กลับมาได้
예.
<laughs> โอเคเนาะนะคะอ่ะข้อที่สิบนะคะ
십 번. 할아버지는 호텔에 안 계세요.
คุณปู่ไม่ได้อยู่ที่โรงแรม
คุณปู่ไม่อยู่ที่โรงแรมเลยเนาะอันนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับได้ไม่ได้อะไรเนาะนะคะคุณ
ไม่อยู่ที่โรงแรม
ต้องค่ะคุณปู่ไม่อยู่ที่โรงแรมอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันใช้รูปอันเคเซโยนะคะก็มาจากอันคีชิดาอันนี้เป็นรูปยกย่องของของอะไรคะของ
안 계 시,
คุณปู่ นกเอี้ยงมัน
รูปยกของ A ออปตา
อ๋อ
예.
นะคะ
ครับ <chuckles>
นะ A ออปซอโยโอเคไหมนะคะไม่อยู่ที่โอเคนะคะเป็นรูปย่องของกันและกันเพราะประธานเป็นคุณปู่โอเคเนาะเราก็เลยต้องผันกริยาเป็นรูปนกพิมพ์มาอันนี้โอเคเนาะนะคะ
ครับ